สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำงานเปเปอร์มาเช่กันนะครับ เราเคยทำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือตัวหมูออมสินตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกับนานาจะมาทำอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกาวแป้งเปียกครับสำหรับงานเปเปอร์มาเช่ของเรานะครับ ส่วนผสมหลักก็คือแป้งมันนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ ก็ใส่เพื่อให้กาวเขาไม่เสียหรือว่าไม่บูดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นน้ำเปล่าครับ
อย่างแรกเราก็ผสมน้ำเปล่ากับแป้งมันให้เข้ากันค่ะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดแล้วลดไฟลงค่ะ จากนั้นเทที่เราผสมแป้งลงไปค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ จนมันเริ่มเหนียวอย่างนี้ก็โอเคแล้ว จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูไปอีกช้อนหนึ่งแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
ผมจะวาดวงกลมไว้ที่ตัวลูกโป่งนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ติดกระดาษนะครับ แล้วพอกระดาษที่เราติดด้านบนที่เหลือในแห้งนะครับ เราก็จะปล่อยลมออกด้านนี้แล้วก็ดึงลูกโป่งออกครับ
เราเริ่มจากฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นเราจะใช้กาวแป้งเปียกแปะกระดาษให้เข้ากับลูกโป่งค่ะ เมื่อแปะให้รอบแล้วเราทิ้งให้แห้งและแปะอีกชั้นค่ะ
ชั้นถัดมาเราจะใช้กระดาษด้านสีขาวออกมาด้านนอกนะครับ จะได้ดูว่าเราติดได้ cover ถึงไหนแล้วนะครับ จะได้แยกชั้นได้
เราจะทำประมาณสี่ชั้นค่ะ
หลังจากเขาแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาลูกโป่งข้างในออกกันครับ <laughs> นี่ลูกโป่งเขาก็ยุบออกเองครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะออก หน้ามาช่วยเลาะหน่อย โอเค ค่อยๆดึงออกมาได้เลย มันก็จะเป็นเศษลูกโป่งนะครับ มีหลุดลุ่ยบ้างขาดบ้าง เราก็จะดึงออกมา ก็จะได้ งานของเรา เดี๋ยวผมจะวาดรอบๆขอบเขานะครับ แล้วก็ตัดออกมาให้เท่าๆกันนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะวางกับพื้นได้ครับ เราต้องการจะวางเขาลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะทำฐานเขานะครับ ก็ใช้ดินสอ ร่างขนาดไว้ก่อนคร่าวๆครับ แล้วเราก็จะตัดให้เป็นฐานนะครับ ผมตัดกระดาษไปแล้วนะครับ ผมจะใส่ วางตำแหน่งไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สกอตเทปติดไว้ก่อน ตรงนี้ผมใช้กระดาษแบบหนาหน่อยนะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ตัดเป็นจมูกเขาครับ เดี๋ยวก็จะแปะกระดาษเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้เขาอยู่ทรงครับ
จากนั้นก็ได้เวลาระบายสีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นกฮูกตาโตของเรา
งานเปเปอร์มาเช่นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ไว้ตกแต่งนะครับ หรือว่าเจาะรูทำเป็นกระปุกออมสิน หรือแม้แต่ดัดแปลงเป็นโคมไฟนะครับ หรือว่าอื่นๆตามที่เราต้องการได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ